สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิป วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราติดตามข่าวคราวที่บ้านกกอก ซึ่งยังคงเข้มข้น อยู่นะคะนักข่าวก็ยังคงอยู่ทุกช่องเลยค่ะลุงพลไปไหนก็จะตามหาใครมาหาลุงพลก็วิ่งเข้าล้อมจับเอ้ยไม่ใช่ค่ะล้อมเพื่อจะสัมภาษณ์ทันทีนะคะเพื่อได้ทำข่าวไปลงช่อง จริงๆแล้วลุงพลก็คือ แหล่งข่าวของ ช่องสื่อทุกช่องเลยนะคะ เพราะว่าทำให้เขาได้ข่าวมารายงาน ใน3วันนี้ไม่ว่าเปิดไปช่องไหนก็เจอแต่ข่าวลุงพล ต้องยอมรับนะคะว่าลุงพลเนี่ย เป็น เหมือนอาหารจานเด็ดของช่องข่าวใหญ่เลยนะคะที่เอาไปเล่นได้อยู่หลายวัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็ได้ข่าวไปลง เราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะใจเย็นๆพูดจาอะไรกันก็ทำความเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติกันนะคะ ยังคงให้กำลังใจลุงพลและบ้านกกอกอยู่ไม่ว่าแม่โสระพีที่คุณคิดว่าจะเป็น ท่อนไม้ท่อนหนึ่ง หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังคงอยู่ในใจของชาวกกอก ใครจะยกไปไว้ที่ไหนแต่ว่า สำหรับบ้านกกอกนั้น แม่โสระพียังอยู่ในใจของทุกคนค่ะ เราจะยังคงทำอะไรกันเหมือนเดิมยังคงมีการรำถวายยังคงมีการ ไหว้สักการะกันอยู่แม้ว่า หลายเสียง หลาย ฝ่ายหลายมุมยังมองว่าเป็นความเชื่อเป็นศรัทธาที่งมงายแต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะเรื่องแบบนี้อยู่คู่กับเรามานานแสนนานไม่ใช่แค่ที่เมืองไทยนะคะ มันมีมานานแล้วค่ะการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นภูเขาเป็นลำธาร คนสมัยก่อนก็ไหว้หมดนะคะไหว้แม่คงคาไหว้แม่โพสพ ไหว้พื้นดินไหว้อากาศเพราะฉะนั้นไม่ใช่มีความผิดเลยค่ะถ้าเราจะไหว้อะไรสักอย่างแล้วทำให้เราสบายใจไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนอกจากคนที่อิจฉาแล้วก็งงงวยกับการกระทำของชาวบ้านกกอกว่าทำอะไรกัน โดยขาดความเข้าใจลึกซึ้ง ใน ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นั่น แต่ว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาไม่ได้ก้าวก่ายใครเขาสร้างความสุขให้ตัวเขาเองแล้วก็สร้างความสุขให้คนที่ เห็นด้วยกับเขานะคะเราต้องให้กำลังใจกันอย่าคิดว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่ง ไร้สาระหรืองมงายความเชื่อความศรัทธานี่ ไปดูถูกหรือไปเหยียบย่ำกันไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ฟังข่าวกันมาเยอะตั้งแต่นายตำรวจออกมาประกาศว่า ที่นักข่าวจี้ไมค์เข้าไปถามว่าอาทิตย์หน้า ประกาศจับหรือว่าออกหมายจับได้ไหมแต่ตำรวจบอกว่า ไม่ได้แน่นอนครับ ขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ยังออกหมายจับไม่ได้ ต้องรอกันไปนะคะอย่าพยายามสร้างกระแส แล้วก็ใครที่ไม่รู้จริงอย่าเที่ยวไปพูดว่าใครทำหรือคนนู้นทำหรือคนนี้ทำต้องรอทางตำรวจเท่านั้นค่ะอย่าเดาส่ง เราอยู่กันอย่างสงบสงบดีกว่านะคะทำมาหากินไปชาวบ้านกกอกก็ ทำหากินใน ชีวิตประจำวันของเขาได้ไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องมาคอยหลบหรือว่าคอยหนีนักข่าว นักข่าวก็จะเป็นเพื่อนกับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ